ยคุณผู้ชมวันนี้คุณแม่มาทําน้ํายําสําเร็จรูปขายปกติเราขายขวดร้อยวันนี้ขายสามขวดร้อยนะคะจะมาทําส้ตมตำให้คุณผู้ชมดูว่าเดี๋ยวนี้คุณอยากกินส้ตมตำอะ่ะง่ายมากแค่มีน้ํายาวันนี้ทําได้ทุกอย่างนะคะนี่นะคะนี่ค่ะอ่ะลงชื่อนี่ค่ะเราก็ราดน้ํายานี้ลงไปเลยนะคะน้ายาเนี่ยใส่อะไรก็ได้ค่ะยำปลาหมึกนะคะยำบุญเส้นยำมามา่ อ่ากุเลคุเลกุเลกุเลเลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเท้วขาแล้วเราก็ใส่ใส่ใส่กุ้งนี่ลงไปเลยแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะแล้วเราก็ใส่ถั่วลงไันเตาอันนี้เป็นตำไทยนะคะน้ำยำของเราเราใช้น้ำมะนาวสดแท้เลยนะคะเสร็จแล้วภายในหนึ่งมินี่กินได้เลยค่ะเห็นเป็นกระส้มตำของแม่น้ำยำนี้เราขายส่งทั่วโลกทั่วประเทศไทยเสนอเราไปทาขายก็ได้นะคะ ขวดละร้อยไม่ขายวันนี้ขาย3าขวดร้อยสนใจติดต่อมาเลยอินบ็อกมาเลยโทรมาเลย0816304622เลยไลน์มาเลยค่ะ r lena.gang ไลายชื่อข่าวโหดรอ่ว่า lena.gang l, l e e n a. g a n g ชื่อลีน่าจังอินบ็อกมาก็ได้โทรมาก็ได้0816304622นะคะขวดหนึ่งขาย1 0 0บาทแต่วันนี้ไม่ขายขาย3ขวดร้อยวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะกดให้ทัน นะฮะกดตาให้ทันแชทตาให้ทันค่ะนี่แล้วอยากจะมากินส้มตากลาลุงม,มาพูดหน่อยตมม้มตำายกมายกตำไทยนะฮะเนี่ยต้มตำเรามีหลายอย่างนะฮะ้็ตำทะเลนี่ 120. ร้อยยี่สิบยำปลาหมึกก็มีนะคะคุณผู้ชมเจ้าขายำปลาหมึกนี่ค่ะยำปลาดุกฟูเท่าไหร่นะคะยำปลาดุกฟู120ร้อยยี่สิบค่ะข้าวผัดปูก็มี ยำหมผักบุ้งทอดกรอบนี่ค่ะน้ำยำอันนี้ใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมเด็ดทำอย่างนี้เลยแลย้วยำถั่วภูอามาค่ะอินเสิร์นตนะจ๊ะยำถั่วภูก็ร้อยนะคะคุณผู้ชมแก้วขามากินที่นี่ได้เลยสวนอาหารโพท,ทะเลตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทึบสบานบางปู74นะคะปากซอยจะมีโชว์รูมอิสูสูและเทคนิคบางปูสมุทรปราการ ข้าวซอยมา500รอมีเจอทะเลเจอร้านอาหารเปิด11โมงถึง4ทุ่มคึ่งอาหาร200กว่าเมนูอาหารหลัก10หลักร้อยเซวิวหลักร้อยร้านสวนอาหารพ่ทะเทลลุงบอาาเปิดเทือ่ศูนย0แ4ครับอะไร0 8 1 8 0แ4 7 1และเปทุนสวนอาหารพทะเลบางปูเปิดทุกวันเลคันทร์ถงอาทิตย์11โมงถึง4ทุมครึมาได้เลยค่ะอาหาร200กว่าเมนู จะมากินนี่ก็ได้ส้มตำทะเลยำปลาหมึกยำปลาดุกปูข้าวผัดปูยำมาเมยำผักบุ้งทอดกรอบยำแมงกะุนหัวกระสุนยำมุนเส้นโบราณยำข้าวเกี๊ยวเกลืโตยำถั่วปูนะคะส้มตำมาได้เลยค่ะเราจัดให้เลยโปรวันนี้สิบเมนูสายยำหนึ่งพันบาท ที่สวนอาหารโพทะเลวันนี้คุณแม่มาทําน้ํายําสําเร็จรูปขายนะคะดูเิ๋อหูน่ากินเลยเซฟมากปกติเราขายขวดร้อยแต่วันนี้เราขายสามขวดร้อยใครสนใจนะคะเดี๋ยวจะทําให้ดูว่ายําได้เป็นร้อยเมน,นูเลยอันนี้ก็คือยํามามามานะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเก็บขาน,นี่เราก็อามา่มเนี่ยใส่ลงไปเลยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็ง่ายมากค่ะเทน้ํายําเทน้ํายําลงไปเลยค่ะ แค่นั้นเองค่ะน้ำยำใส่ลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาง่ายง่ายอยู่ที่บ้านทําสะดวกอยู่ที่ไหนก็กินได้นะคะขวดหนึ่งปกติเราขายกระบวยไปไหนกระบวยที่แม่ค้าอันใหญ่ปกตินะคะเราขายอยู่เนี่ยขวดละร้อยแต่วันนี้โปรเปิดตัวโปรเปิดตัวเราขายสามขวดหนึ่งร้อยบาทจากคุณผู้ชมเจ้าขา สามขวดหนึ่งร้อยบาทค่าส่งหนึ่งร้อยบาททั่วราชอาณาจักรนะคะทั่วราชอาณาจักรนี่ค่ะเรียบร้อยละนี่แล้วก็ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปหน่อยใส่หอมแดงลงไปหน่อยคุณผู้ชมเนี่ยนี่ค่ะนี่ค่ะแค่นี้กินได้ละเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะถ้าเราอยากกินกุ้งเราก็ใส่กุ้งอ่ะปลาหมึกนี่ลวกแล้วเหรอลุงอ่ะมาค่ะข้าวมากุเลยกุเลยกุยยเลยเลยค่ะมาค่ะ ลนะแล้วก็น้ำยำนี้นะคะคุณผู้ชมจะถาากลงไปเลยค่ะแรกลงไปเลยค่ะนีะ่ยำมาแม่ยำมามา่มามานะคะคุณผู้ชมทำขายก็รวยทำกินก็อร่อยซื้อซอสน้ำยำของเราน้ำยำอนเนกประสงค์น้ำยำสำเร็จรูปทำได้หลายอย่างค่ะคุณผู้ชมยำปลาดุกฟูยำปลาหมึกส้มตำยำกระโปะ๊เกาเก็บกระโปะ หรือว่าจะไปนุ่นยำผักกุ้งทอดกรอบยำถัปป่วพูทำได้หลายอย่างเป็นสิบเมนูเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้า่ะใช้น้ำยำอันนี้อันเดียวเลยคะ่ะน,นี่นี่ให้คุณผู้ชมดูวันหน้ากินขนาดไหนก็คุ้งนะคะลวกเสร็จต้องเปนกก็นน็อกต้าเย็นเพื่อให้มันกรอบใช่ไหมคะคุณลุงนะคะเป็นเทคนิคนะคะนนก็ต้องเบบนนี้มากินน็อกไหมอ่าไม่จัดสูตรมันต้องน็อกไหมต้องน็อกมันถึงจะกรอบนะ ปีนี้ลุงอายุ64แล้วลงเงลืมๆเนี่ยคุณผู้ชมมาได้เลยมากินที่สวนอาหารโพทะเลก็ได้เปิดตั้งแต่10โมงเช้า11โมงถึงท4ทุ่มครึ่งค่ะนี่ติดชายทะเลเลยลุงเทเลยเถยและก,กุเลกุเลเลยให้คุณผู้ชมดูมากินที่นี่ได้ถ้าเขาจะกินยมามาแบบนี้จานเท่าไหร่คะแปะสิบถึงร้อยหนึ่งลุงบอกว่ายังไม่ได้คิดต้นทุนเลยปกติยังไม่เคยขายใช่ไหม <ạ. S 1> มีขาย,ม,ยมายยำมามา่านี่ครับแต่นอนอา้า ถ้าใครอยากกินสายยำนะวันนี้เรามีจัดโตเลยนะคะ10เ,ตเตมนู1,000 10เ,ตเตมนู1,000เมอเลยค่ะมาที่นี่เลยสวนอาหารโทเทอรีนะคะนม่สายยำมาได้เลย10เ,ตเตม,น,มนูแม่คิดจัดให้วันนี้วันเดียว1,000บาท1,000บาทในการเปิดโตน้ำยำของแม่นะคะ3ขวด้อยโอ้โหน่ากินขนาดไหนใครอยากกินยำเม,มาเมมาได้เลยนะคะแต่ถ้ายำมาเมา,มาทะเลแบบนี้รยรอึ่งไม่ได้หรอกมันต้องขาย ลายร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบใช้มาเลยไปทิ้งทำไมเสียดายของโอ้ยกุ้งตัวหนึ่งตั้งสามสิบแล้วนี่อันนี้ไว้เดี๋ยว,วเราจะต้องใช้ต่ออ่ะคุณลุงมาบอกเลยถ้าคนอยากกินยำม,มาม่านี่ร้อยยี่สิบร้บมาที่ไหนบอกเบอร์โทรสุวรรณภูทะเ,เลบางปูครับตรงเข้มตรงข้ามมูอโบราณครับศูนย์แปดหนึ่งแปดสิบเก้าสี่เจ็ดอ่านะคะแล้วก็ไปที่เฟซบุ๊กสุวรรณภูทะเ,เลครับอ่ะยกหน่อยค่ะยกโชว์หน่อยค่ะ นะคะมากินได้เลย100บาท100บาทวันนี้มีโปรพิเศษ10บกโลนู1 0พ0วันนี้วันเดียวสวนอาหารโพทะเลตรงแค่เมืองโบราณบางปูสม,มุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74เข้าซอยมา500อเมตรจะเจอทะเลเจอร้านอาหารสวนอาหารโพทะเลปากซอยจะมีโชว์รูมอีสุดมีเทคนิคบางปูสม,มุทรปราการค่ะสวัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาที่สวนอาหารโพทะเลวันนี้คุณแม่มาทำซอส น้ำยำน้ำยำสำเร็จรูปนะคะอร่อยที่สุดในโลกเผ็ดที่สุดในโลกอันนี้ค่ะปกติขายขวดร้อยวันนี้เป็นวันเปิดตัวเราขายสามขวดร้อยเดี๋ยวันนี้เราจะมาทำยำมุลเส้นโบราณนะคะยำมุนเส้นโบราณุนเส้นเราร่วก,ก่อนนะคะคุณผู้ชมเจ้าคง่ายง่ายน้ำยำเนี่ยไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเนี่ยใส่คุกเข้ากับอะไรแล้วกินได้เลยนี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยกุกเข้าลงไปเลย คลุกเ้าลงไปเลยค่ะในน้ำยำนะคะนี่ค่ะยำบุนเส้นโบราณค่ะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยแล้วก็ใส่กุ้งแห้งน้ำยำนี่คุณผู้ชมไม่ต้องไปเตรียมอะไรให้มันวุ่นวายสนใจโทรมาเลย0 8 6 3 0 6 3 4 6 6 2 2เลยไลน์มาเลยแอดลีน e ่า e ดัดแจงไลนมี L E E N A G A N G นะคะคุณผู้ชมเจี่ยวขา น้ำยำเราอร่อยที่สุดในโลกค่ะเนี่ยน้ำยำลาดลงไปคุกเข่าก็กินได้เลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะนี่เห็นไหมคะยำวุ้นเส้นโบราณค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่เนี่ยใช้ได้แล้วแค่นี้เองแล้วเราก็โรยขึ้นใช้ลงไปไไไไนะคะปกติขายข,าขวดละหนึงร้อยบาทแต่วันนี้สามขวดร้อย สนใจโทรมาเลย0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ a t l i na gang line ม e ี a t l e e n a gang หลือว,ว่าน l ะีหน้าด g ไม่มีแอดชื่อไลน์ลีหน้าจังนะคะโทรมา0816304622แหลือจิ็อพซ์มาก็ได้ค่ะ3คขวด100แบบน้ำจำแบบนี้นะคะ,ะลงมาช่วยนะเ,เลยเลยเ,เลยค่ะอันนี้เราไม่ลวกอะไรแล้วปิดแก๊สไปเลย ิดแกบไปเลยจะไ,ได้ไม่ร้อนนี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมยำม,ม้นเส้นโบราณแค่น้ำยำอันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะถ่ายุงดสิคะน่ากินขนาดไหนลุงเอาไ,ไอ้ลงไอ้ๆนั่นให้นหน่อยกุ้งนี่ค่ะคุณผู้ชมเอากุ้งใส่ลงไปเลยนี่อยู่ดูสิเนี่ยน่ากินขนาดไหนนี้ค่ะคุณผู้ชมจะถายถั่วมาค่ะถั่วมาค่ะ ลุงถ้าคนมากินยำมุนเส้นนี่เท่าไหร่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะเนี่ยแค่นี้คุณผู้ชมได้กินแล้วน้ำยำสำเร็จรูปน้ำยำอเนกประสงค์แบรนด์ลิซ่าแบรนด์ลิซ่าแบรนด์ลิซ่าของแม่ลีเนจจังสูตรแม่ลีเนจจังสามขวดร้อยสนใจโทรมาเลยศูนย์แปดหนึ่งหกสามศูนย์สี่หกสองสองเลยไลน์มาเลยลีน่าดัตแกงเ e e ลี๊ยเอเอ A อเอดัตจออกินบ้างก็ได้ไลน์ชื่อลีนาจังเด็กจะมากินที่นี่คุณลุงบอก เบอร์โทรร้านเลยค่ะศย์หนึ่งแปดเกนี่ย้ากินได้เลยหนึ่งร้อยบาทเบอร์ไลน์ศูนย์แปดหนึ่งแปดสเก้าสี่ปุ๊ก็มีนะคะชื่อว่าโอเคนะคะคุณผู้ชมอัไาปเอาถาดตะเียไว้ก่อนจะได้ต่อเนื่องอันนั้นอันนั้นเรามีถาดด้ไง หัวกระสุนยำแมงกระพุนหัวกระสุนเดี๋ยวเราอันนี้เขาล้างมาแล้วนะคะตอนนี้โลนึ่ะเขาขายกันเนี่ยโลนึงห้าร้อยแมงกระพุนหัวกระสุนมาจากญี่ปุ่นแต่วันนี้กระปพกก็ละสิบบาทลูกใช้เวลาลูกที่ยี่สิบวิระหว่างที่ลูกลุ่นเราก็มานี่เลยะคะ่ะคุณผู้ชมแม่จะมาทำน้ำยำอันนี้เราเคี่ยวมาแล้วนะคะน้ำยำนี้นะคะแต่ว่า แม่ซะอยา่างแม่ต้องทําให้อร่อยต้องใส่พริกสามอย่างอันนี้ใส่ลงไปเลยนี่อันนี้นะคะคุณผู้ชมจะขาดนี่พริกพริกอะไรตะก็มีพริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงอ่ะลุงช่วยหน่อยนี่ยี่สิบปีก็เหรออ่าระหว่างนั้นลุงก็ลวกคุณเส้นต่อเลยจะได้ไม่เสียเวลานี่ค่ะแล้วเราก็ใส่นี่อันนี้เขาเราียกว่าพริกขี้นหนูสวนนะคะคุณผู้ชมระดับแม่ลีน่ามาเองทำน้ำซอสยำขายปกติเขาขายกันปวดม หนึ่งร้อยบาทแต่แม่ลีน่าขายแค่สามขวดร้อยวันนี้วันเดียวใครสนใจโทรมาเลยศูนย์แปดหนึ่งหกสามศูนย์สี่หกสองสองหรือไลน์มาเลยแอดลีน่าดัดแกงไลนมีแอด l e e n a g a n g ไลชื่อลีน่าจังนะคะถ้ามีแอดก็คือขา่าวหัวไม่มีแอดก็คือลีน่าจังอันนี้เราจะมาใส่นี่ค่ะนี่พิษ อันนี้พริกจินดาในกะาะอาลูกมาแมา่เลยอ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยกไม่ไหวอ่ะดีค่ะคุณผู้ชมระดับแม่เลยแม่จังมาเองมันต้องแบบนี้นี้จะใส่ให้มันแบบสะใจไปเลยใส่พริกสามอย่างคนเดินทําขายมาใส่จินดาอย่างเดียวคูทําขายก็ใส่แม่เลยทั้งจินดาทั้งกระเดียงทงั้งพริกที่หนูสวนเอาให้กินแล้วมันเซ็ต แบบโอ้หนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมน้ำยำของแม่นะคะน้ำยำของแม่เนี่ยใส่มะนาวแท้นะจะบอกคุณผู้ชมนี่เราก็ใส่มะนาวแท้นี่ลงไปเลยระดับแม่ลีหน้ามาเองใส่อะไรนิดหน่อยหน่อยทาไม่เป็นหรอกนี่ต้องแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยสามขวดร้อยสาขวดร้อยวันนี้วันเดียว กดกันให้ทนันกดกันให้ทนันสั่งกันให้ทนันหรือว่าไนะลน์แน่ไลน์มาเลยลีแนะ่ดัดแกง l e e n a ดับแกงเลยอินบ็อกมาเลยนะคะนี่ค่ะโทรมาเลย0816304622ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่คุกเข่าให้ทัว่วของเราเนี่ยเราใช้มะนาวสดอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเราใช้มะนาวสดอย่างเดียวค่ะนี่นี่นี่ อร่อยแน่นี่แมงกะพุนน่ยตอนนี้มาที่สวนอาหารโพทะเลตรง้าาเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74ปากซอยมีโชลูมีสุดุและเทคนิคบางปูสมุทรปราการข้าวมาเลยแมงกะพุนหัวกระสนก้อนละสิบบาทนี่น้ำยำนี้นะฮะคุณผู้ชมไปถึงนะไม่ต้องทำอะไรเลยลากแค่นี้ก็ได้ละแค่นี้เองค่ะคุณผู้ชม นี่ใส่ขึ้นเชิลงไปกุเร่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 เล,เ,ลเลยค่ะนี่ตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสม,ม,มุทรปราการซอยเทศบาลบางปูเจ็ดสิบสี่ปากซอยมีชโชว์รถมีสูสีและที่หนึบ่บางปูสม,ม,มุทรปราการเข้าซอยมาห้าร้อยเนี่ยเจอแล้วท่านเลยแบบนี้เจอร้านอาหารไปฮัดที่นี่ที่เดียวใน 0 8 8 1 9เจอกันค่ะก้อนละ1ิบาทแมงกระพุนหัวกระสุนเพื่อจากญี่ปุ่นคอนเทนขายก้อน150ยหช่างหัวมันกูขาย10บาทมีอะไรไหมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาท <stop>. ี่สวนอาหารโพเทเลียตรงแค้มป์โมโบราณบางปูสมุทรปาการซอยทศบาลบางปูเจ็ดสิบสี่นะคะเท้าซอยมา500เมตรจะเจอทะเลถ้าเจอร้านอาหารสวนอาหารโพเทเลียค่ะวันนี้นะคะคุณแม่มาทำเหมือซอส ซอสน้ำยำขายซึ่งเราสามารถทำยำเนี่ยนะอันนี้ยำมาม่าไะกระสวนดูวคู่ตัวโตตัวโตยำมาม่าหนึ่เลยค่ะยำมาม่านี่ค่ะนีหนักยำมาม่าอันนี้ยำอันนี้ยำผักมุ้งทอดกรอบอันนี้ยำถั่วพัูอันนี้ยำแมงกับปูหัวกระสุนอันนี้ยำปลาหนนม,มึกนะคะอันนี้ยำปลาดุก ยำปลาดุกโกนี่ข้าวผัดปูอันนี้ยำปลาหมึกค่ะอ,นนกคอะอันนั้นยำข้าวเกี๊ยวคือกออันนั้นยำบุญเส้นโบราณนะคะอันนี้ส้มตำน้ำยำที่คุณแม่ขายเนี่ยสามปวดหนึ่งร้อยบาทนะคะปกติขวดละร้อยวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะกดให้ทันนะคะ0816304622หรือไลน์มาเลยนะคะรีน <L ina. S 2> ่า e dot gang leena dot ganc นะคะไลน์ชื่อข่าวเหยืค่ะหรือกินบั๊กมาเลยหรือโทรมาเลยนะคะ0816304622หรือว่าอ่า ค่าส่งหนึ่งร้อยบาททวดแรกอันกเจ็บค่ะอันนี้อันนี้คือยำบุ้เส้นโบราณนะคะน้ำยำของแม่อร่อยมากทำส้มตำก็ได้ทำได้เป็นร้อยเมนูค่ะอันนี้เป็นของชาวนระราทิ่ว่าจะเรียกว่ายำข้าวเกี๊ยวเดือบโป๊กนะคะอันนี้ยำบุ้นเส้นโบราณค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะอือนี่ใส่น้ำยำอย่างเดียวทได้ทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมีแล้วก็มีกุ้งแห้งทอดเออกุ้งแห้งทอดเองค่ะกุ้งแห้งทอด กุ้งแหง้งทอดแล้วก็มีผัวผัวิสงทอดอร่อยมากร้อยยี่สิบแปดนีค่ะคุณผู้ชมดูค่ะดูสค่ะื้ำยำอร่อยมากแซ่บมากคุณผู้ชม,มเป็นสูตรของแม่เองเลยชื่อแบนลิซ่านะคะแบนนิซ่าาตอนนี้วันนี้ขาย คุณผู้ชมไปทาได้สมอมอร่อยมาก้ชม้ยมากคาน้ายำวกไปแล้วก็โรยถั่วสคุ้้้าคุณผู้ชมไม่ชอบกินกุ้งแห้งตัวสดก็ใส่อะไรก็ได้คุณผู้จะ แบล็กมิสตานะคะสองคุณแม่เองคือคุณแม่เองไงแบล็กมิสตาแบล็กมิสตาปกติสามขวดขวดละร้อยแล้วันนี้เราขายสามขวดร้อยสิบมันยังมาแม่อืมอร่อยมากคุณผู้ชมเปรี้ยวๆหวานหวานหอมๆเผ็ดๆใส่น้ำยำอย่างเดียวยำได้กินติดเลยค่ะนี่อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมก็ขายโอ้ กันมาคุกระสุนจะกินนะฮะน้คุณก็้ชมดูหยิยามแดงกับคุกระสุนอันนี้เนี่ยดูฮะอืมกดอันนี้มาจากญี่ปุ่นนะฮะก้านหนึ่งเนี่ยคนอื่นขายร้อยห้าสิบนี่ค่ะ มันกอบมันอร่อยมากแล้วใส่น้ำยำของแม่เนี่ยยอดเลยกินได้เลยค่ะคุณผู้ชมได้อาจามันใส่หอมซอยใส่ผักขึ้นช่ายอร่อยมากกินได้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มากินส้มตำนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าคะส้มตำอือร่อยมาก เปรี้ยวๆหลังมากหอมหอมน้ำมะนาวเราใช้มะนาวแท้นะคะคูชินกาแสนใจนะคะซอสน้ำยำน้ำยำยี่ห้อตาลิซ่าแบรนด์ของแม่ดิแม่จังเองปกติขายขวดละร้อยวันนี้วันเดียวกวดได้ทันสามวดร้อยราส่งหนึ่งร้อยทั่วราดอานาจักทั่วประเทศไทย ปกติกกหายขวดละร้อยนะฮะสนใจโทรมาเลยนะ0816304622หกเหลือไลน์มาเลยแอดลีน่าดักแจ้งชื่อข่าวหลดอลีน่นาดักแจ้งชื่อลีน่าจังอินบ้ามาโทรมา0816304622ทำได้สิบอย่างได้เป็นร้อยอย่างอ่ะนี่ทำยำแม่แม่ก็ได้ ยำผักบุ้งทอดกรอบก็ได้ยำถั่วปูก็ได้ยำม,มุ้งเส้นโบราณก็ได้ยำข้าวกลยบกือเพื่ของชาวนาาที่ว่ายำแม,มงกะปนหัวกระสือนะฮะหรือจะทําเป็นยำปลาหมึกยำปลาหมึกอันนี้ส้มตำนะฮะส้มตำทะเลอันนี้ส้มตำไทยแล้วก็ยำปลาดุกปูค่ะมาได้เลยสวนอาหารโพทะเลตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรการซอยที่สุพบางปูเจ็ดสิบสี่นะะเข้าซอยมาห้าร้อยเมตรเจอเลยทะเลเจอเลยร้านอาหารมีอาหารร้อยกว่าเมนูค่ะ หลักจิตหลักร้อยแต่วิวหลักร้อยลา้านเปิด,ปดส1่เปงถึงสี่ตึ้งจนันถึงอาทิตย์มาได้เลยนะคะส่วนอาหารพูเลคะ่ะ